สวัสดีครับ อ้ายเอิ้ล Channel ครับ มื้อนี้สิมาสาธิตครับ หรือว่าสิมาวิธีการชุบมีดให้แข็งนะครับ มีวิธีครับ เฮาบ่ต้องไปหาช่างก็ได้ครับ <coughs> จะมีวิธีง่ายๆครับ ก็คือหลักการของเหล็กเนาะครับ พอโดนความร้อนจัดๆนะครับ แล้วมาถืกเย็นจัดนะครับ มันจะเฮ็ดให้เหล็กแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็ของผมบ่มีเตาหลอมเตาชุบนะครับ ผมก็สิเป็นเตาดินธรรมดานะครับ <coughs> ก็สิมีพัดลมครับ ไว้เติมลม ถ่านที่ผมเลือกใช้ครับ ผมสิใช้ถ่านไม้ไผ่ครับ ว่ามีดมันสิเป็น บอกง่ายๆว่าไม้ที่พอดีครับ บ่เฮ็ดให้มีดมันแตกนะครับ ไฟมันสิพอดีครับ แต่ว่าตอนนี้ก็รอมันเป็นถ่านจักหน่อยครับ แล้วสิสาธิตให้เบิ่งครับ วิธีการชุบ การชุบมีดนะครับ ต้องแข็ง แข็งเฉพาะคมนะครับ แต่ว่าส่วนกลางๆมันนี่ครับ จะบ่ให้มันแข็ง ให้มันแข็งเฉพาะส่วนคมนี่ครับ เพราะว่าถ้ามันแข็งไปเบิดครับ มันมีโอกาสหักได้ครับมีด ครับ ตอนนี้ก็น่าสิใกล้สิโอเคแล้วครับ น่าสิพอดีแล้ว เดี๋ยวผมตั้งกล้องครับ โอเคครับ วิธีการครับ เราก็เติมลมครับ เป่าลมเข้าไปครับ เป็นจังหวะครับ ก็ซุกเข้าไป ปกติมันสิเป็น ครับ เราสิเอาทางคมมันเข้าไปจั่งซี้ครับ อันนี้ก็บ่แม่นมืออาชีพปานใดครับ แต่ว่าก็พอเฮ็ดใช้เองนะครับ ก็ว่าถือว่าแข็งคือกันครับ สามารถตัดตะปูขาดได้คือกันครับ ครับ ถูไปถูมาสินำครับ เราสิเน้นหม่องกลางมันครับ ที่ผมเอาไม้ใหญ่สองอันมาคั่นนะครับ เพราะว่าเพื่อว่าให้ลมครับ ไฟมันขึ้นเป็นช่วงเดียว บ่ให้มันกระจายไปหลายครับ เราสิเผาจนกว่าเหล็กจะขาวครับ ถ้าเหล็กขาวครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าไม้ดีที่สุดก็เป็นไม้น้ำเกี้ยงครับ ส่วนมากเขาเจ้ามาชุบมีดครับ มาชุบมีดตีมีด เป็นไม้น้ำเกี้ยงที่ดีที่สุดครับ ปลายตรงปลายจักหน่อย ถ้าเราเฮ็ดกล้าเกินครับ เหล็กมันจะแตก ต้องให้พอดี ก็สูดไปสูดมานำครับ เพื่อให้ความร้อนกระจายทั่วถึง ร้อนจักหน่อยครับ อันนี้ผมก็ลองผิดลองถูกมาครับ จนก็เกือบชำนาญแล้วครับ ลมไปใกล้ๆครับ เป็นลมเต็มที่ ครับ พอเหล็กมันแดงจักหน่อยแล้ว เพราะว่าผมสิเน้นแต่หม่องกลางครับ วิธีการครับ ต้องสะบัดนะครับ จั่งซี้ยังบ่ทันได้ครับ คันได้มันต้องเป็นขาวๆครับ ครับ อันนี้ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าคันส่ำนี้ตาตำปูยังบ่ทันละขาดครับ คันมันได้นะครับ สิเป็นขาวๆ คือหม่องนี้ครับ ว่าไฟเฮาบ่ค่อยดีปานใดตอนนี้ เราสิลองเบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่งครับ เติมถ่านก่อนครับ ครับ หลังจากสุบแล้วเรียบร้อยครับ สิได้ประมาณนี้ครับ มีกันขาวๆ แสดงว่าได้ที่แล้วครับ ครับ เดี๋ยวเราสิมาทำการขัดทำความสะอาดแล้วก็ฝนเนาะครับ ลองเบิ่งว่ามันสิแข็งแล้วก็เข้าส่ำใดครับ ต้องลองครับ โอเคครับ เราสิใช้แปรงลวดนะครับ ขัดทำความสะอาด เราสิให้มันเป็นดำเงาไปเลยครับ สิออกทองๆ ครับ เราขัดแล้ว ขัดเรื่อยๆ ครับ ขัดเบาๆ ครับ บ่ต้องขัดแฮง ดูขัดให้งามครับ ครับ แล้วสิออกเป็นทองๆ แบบนี้ครับ นี่คือสีในการเราเล่นไฟ นี่เฮ็ดดูๆ สิเกิดความชำนาญครับ แต่ว่ายังบ่ถึงที่สุดครับ ครับ ว่าง่ายคือเราเป็นชุบทอง มันสิสีคล้ายๆ ชุบทองครับ นี่เป็นผลงานที่ออกมา โอเคครับ หลังจากเราตัดออกแล้วเรียบร้อย อันนี้มาลับคมครับ ลับคม เราก็จะไปชุบมันครับ สีงาม สีออกทองๆ ครับ นี่ หินที่ผมใส่ครับ เป็นหินภูเขาครับ ละเอียดสุดครับ มันสิเข้า ที่การฝนครับ มันก็แนบองศาคมมันได้ครับ การฝนมีดเข้านี่ครับ ต้องใจเย็นๆ แล้วก็องศาคมนี่ครับ ต้องส่ำกันครับ มันจึงสิฟันดียามเราฟัน มันเป็นมีดสำหรับเดินป่าของผมครับ ยามขึ้นไปเก็บยาสมุนไพรนำภูครับ ก็พอได้ใช้ครับ เพื่อออกไปท่องเที่ยวนำป่านี่ครับ มีประโยชน์หลายครับมีด การฝนมีดครับ หินนี่ เพื่อบ่ให้เสียทรงนี่ เราต้องฝนให้หนาบแนวเดียวกันเบิดเลยครับ จากนั้นก็เล็งเบิ่งครับ ว่ามันซื่อบ่ซื่อ คันเราฝนบ่เสมอครับ มันสิมีผลเสียต่อคม มันสิเฮ็ดให้ฟันเราฟัน ยามเราฟันครับ ฟันบ่ค่อยดีครับ เวลาเราฝนครับ เราต้องฝนให้มันถึงเบิดซุหม่อง จั่งสิเข้า ใช้เวลาจักหน่อยครับ ฝนนี่ นี่ครับ ใกล้สิได้ที่แล้วครับ เราสิเอาหม่องกลางกันครับ หม่องปลายเราบ่เน้นปานใด เพราะว่าหม่องสำคัญเราก็คือจุดประมาณนี้ครับ ก็คือหม่องเราสิใช้ฟันครับ พอเริ่มได้ที่แล้วเราก็ควงหน่อยครับ หมุนเพื่อให้คมเสมอ หยอดน้ำไปนำครับ ต่อไปเบิ่งครับ มีเสี้ยนบ่ ถ้ายังมีเสี้ยนเราก็ฝนไปอีกครับ เรื่อยๆ สังเกตเบิ่งครับ มันสิเห็นเป็นกันฮอยคมชุบครับ สิอยู่ประมาณส่ำนี้ล่ะ กล้องอาจสิบ่เห็น เราต้องฝนให้ถึงครับ ให้มันเสมอกันนะครับ ก็เหลืออยู่หน่อยๆครับ รอยดำๆ คือมันบ่ทันถึงนี่มันสิบ่ทันละเข้าครับ ปลาย หม่องปลายมันเราสิบ่เน้นปานใดครับ สิเน้นแต่หม่องได้เฉือนครับ เราลูบเบิ่งครับว่ามีเสี้ยนของเหล็กบ่ครับ คันมันมีเราก็ลบครับ ที่การลบคือยู้ตัดคมจั่งซี้ครับ ครับ เก็บรายละเอียดคมครับผม เราต้องเบาๆครับ บ่ต้องกด เราเก็บรายละเอียด ปกติมันจะมีหินที่ละเอียดกว่านี้อีกครับ ครับ สิมาลองเบิ่ง วิธีการลองครับ ที่ดีที่สุด คือลองขนขานะครับ ถ้าโกนขนขาเข้าแสดงว่าผ่านครับ ลองปลายมันนำครับ นะครับ หม่องเขา ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้คือเรียบร้อยครับ ความคมนี่ได้แล้วครับ เราสิมาทดสอบความแข็งบัดนี้ครับ โกนขนขาได้แสดงว่า ถือว่าโอเคแล้วครับ ก็จะเป็นสีทองสิครับ คันเฮาเคลือบ มันสิเป็นคาร์บอนครับ พวกถ่านเนี่ยครับ เป็นธาตุคาร์บอน มันสิมาเคลือบเหล็กไว้ครับ มันสิบ่ขึ้นสนิม แล้วก็ดูแลแต่หม่องคมมันนี่ครับ แค่นั้น โอเคครับ มาลองความแข็งมันนี่ครับ